อีกไม่กี่วันนะคะก็จะเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนกันแล้วค่ะ ที่จังหวัดสงขลาวันนี้มีการเปิดงานเทศกาลตรุษจีนศาลเจ้าหลักเมืองสงขลาค่ะ เพื่อสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมของพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีน ซึ่งวันนี้ที่ศาลเจ้าหลักเมืองสงขลานะคะนายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ เป็นประธานในพิธี งานเทศกาลตรุษจีนของศาลเจ้าหลักเมืองสงขลาค่ะ โดยมีนางสุริยพันธ์ ณ สงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัด พร้อมด้วยนายชัยพรนิยมแก้วนายอำเภอเมืองสงขลา พร้อมด้วยสมาคมฮกเกี้ยนสงขลาและก็หน่วยงานอื่น ๆ ร่วมกันนะคะอย่างคับคั่งซึ่งกิจกรรมดังกล่าวสมาคมฮกเกี้ยนสงขลาจะจัดให้มีงานเทศกาลตรุษจีนของศาลเจ้าหลักเมืองสงขลาเพื่อสืบสานประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของชาวจีนที่สืบเชื้อสายกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีประชาชนเชื้อสายจีนในจังหวัดสงขลาค่ะพาครอบครัวนะคะนำเครื่องเซ่นไหว้หมูเป็ดไก่ผลไม้ ดอกไม้ธูปเทียนค่ะไปเซ่นไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองที่ชาวสงขลาเราเคารพนับถือค่ะ เพื่อสืบทอดต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานาน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะให้กับครอบครัวในช่วงเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงค่ะ